สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angel นะคะ ก่อนอื่นหงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เข้ามาอัปเดตคลิปเลยนะคะ ก็ไปทำอยู่ที่ช่อง <laughs> มาที่หงนะคะ แล้วก็ ทำอยู่ที่เพจนะคะ ดูดวงไลฟ์ดูดวงฟรีนะคะ ก็ใครที่ อยากถามคำถามหรือดูดวงฟรีนะคะ โดยเฉพาะช่วงอาจจะวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆไปนะ ก็จะมีไลฟ์ในเพจนะคะ ดูดวงฟรีกี่คำถามก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆสนใจสามารถแอดไลน์นะคะ หงจะได้แจ้งให้ทราบนะคะ ว่าจะประมาณกี่โมงนะคะ ว่าจะไลฟ์ตอนไหนจะดูดวงฟรีกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หงมีหนังสือมาแจกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ช่อง Tarot Life Angel นะ ก็จะเป็นหนังสือธรรมะนะคะ มีคณะผู้จัดพิมพ์นะคะ เขาพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ทีนี้หงกับเพื่อนเนี่ย ก็อยากจะเอามาแจกกับลูกช่องนะคะ สามารถส่ง ที่อยู่เข้ามาที่ไลน์หงได้นะ ก็ดูที่ใต้คลิปนะคะ มาที่หง14แอดเข้ามา แล้วก็ส่งที่อยู่มาเลย ตอนนี้ยังมีจะส่งให้ฟรีนะคะ ส่งให้ฟรีนะ สักประมาณ 4-5 วันนะคะ รอนิดนึง เพราะว่าจะรวบรวมแบบวันเดียวแล้วก็ไปทีเดียวอะนะคะ มันก็เลยอาจจะช้านิดนึง แต่ว่าส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นสะพานบุญนะคะ ให้เพื่อนๆนะในช่องนะคะเนี่ยเป็นหนังสือปฏิปทาของพระธุดงค์สายกรรมฐาน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะ เขียนโดยหลวงตามหาบัวนะคะ ก็ท่านเป็นคนรวบรวมหรือว่าเขียนนะคะ ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะ ใครอยากได้นะคะ แอดไลน์ส่ง ที่อยู่มาให้หงนะ แล้วหงจะส่งไปให้ฟรีนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูดวงกันต่อนะคะ มาดูดวงความรักนะคะ การงานการเงินนะของชาวราศีมาถึงชาวราศีกรกฎ นะคะ หงก็ได้เปิดไพ่นะคะ เปิดหน้าไพ่เอาไว้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะเริ่มจากคนไม่ชัดเจนกับคนมีคู่นะ เพราะว่าคล้ายๆกันนะคะ บางคนไม่ชัดเจนแต่ว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ไม่มีความสัมพันธ์กัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่าก็คบกันแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่มีคอมมิตเมนต์เท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆนะ มีเสน่ห์ มีคนอาจจะมีคนชอบเยอะ หรือว่ามี plan มีความคิดอะไรหลายๆอย่างนี่ที่มันผุดขึ้นมาในหัวของคุณนะคะ ประกบกับไพ่8ถ้วยนะ หงมองว่าในเดือนเมษายนเนี้ย คนไม่ชัดเจนกับคนมีคู่เนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนมันความสัมพันธ์เนี่ยไพ่มันขึ้นเป็นไพ่ Death ไพ่ Tower นะคะ แล้วก็มันมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ นะ หงมองว่า ใครบางคนในที่นี้นะ อาจจะเป็นตัวของคุณหรืออาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ คือมันอาจจะสลับกันได้ เหตุการณ์มันเหมือนกับว่า กำลังจะเดินจากแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ใครในที่นี้กำลังจะเลิกกับคนเก่า หรือว่ามันมาถึงสุดทางแล้ว แล้วก็กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนที่คุณอาจจะคบกันมาหรือว่าแอบคบกันแบบไม่เปิดเผยนะคะ ก็คือเหมือนกับคบซ้อนอะนะ ก็ระหว่างทางนะ อาจจะคุยอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเลยเถิด หรือว่ามันไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบอาจจะสนิทสนมกัน อาจจะทำงานด้วยกันนะคะ สองคทา นะ มันก็เลยทำให้มันอาจจะเลยเถิด หรือว่าคิดเกินกว่าเพื่อนนะ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่มันผูกพันกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หงมองว่า ด้วยความที่คนรักนะคะ ด้วยความที่คนรักของคุณนะ ไม่ว่าคนมีคู่หรือคนไม่ชัดเจนก็ตามเนี่ย เขาเป็นคนขี้หึง เขาเป็นคนปากร้ายนะคะ เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอยากจะหนี <laughs> นะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบ ขี้บ่น ขี้หงุดหงิด ขี้หึงนะ มีแต่ปัญหานะคะ มันก็เลยทำให้คุณเองอะนะคะ อยากจะตัดสินใจหรือว่าบางคู่บางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลิกเลยก็ได้นะ เพราะไพ่มันค่อนข้างออกมาแรงมาก คือเลิกจากคนนี้ก็คือ ก็เริ่มต้นความรักใหม่เลยนะคะ เนี่ยมันมีแนวโน้มแบบนั้นเลยนะ ในเดือนเมษายนเนี่ย เพราะว่าไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย พอจบสิ่งหนึ่งก็เริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่คุณชอบถูกสเปค ไม่พูดมากจ่ายอย่างเดียวนะคะ หรือไม่ก็ take care ดูแลคุณอะเป็นคนใจกว้าง เป็นคนสปอร์ตอะไม่คิดเล็กคิดน้อยเหมือนคนที่อยู่ข้างๆคุณที่คุณกำลังจะเดินออกมานะ คิดเล็กคิดน้อยขี้บ่นขี้นู่นขี้นี่กฎระเบียบเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้นะคะ น่ารำคาญ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คุณกำลังจะจบมาแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจนะคะ แล้วก็อะไรก็ได้นะ สปอร์ตนะคะ พร้อมที่จะจ่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ในที่ทำงานของคุณ หรือเป็นคนต่างชาติที่คุณอาจจะแอบคุยนะคะ มาเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าแรกๆคุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบเขาหรอกนะ มันเหมือนอาจจะโอเค เอาไว้อาจจะช่วยเรื่องงาน หรือเอาไว้ปรึกษาเรื่องงานนะคะ หรือเรื่องการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันดันเกิดเป็นความรัก นะ มันดันเกิดเป็นความรักขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยหงมองว่ามันก็เลยทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ใครที่อาจจะยังไม่มีลูกไม่มีพันธะเนี่ยมันก็อาจจะไปง่ายนะคะ แต่ใครที่มีลูกมีพันธะแล้วนะคะ มันก็อาจจะอีลุงตุงนางหน่อยนะ มันอาจจะ เขาเรียกว่ามันก็เหมือนกับว่า มีปัญหาน่ะ นะคะนะอาจจะถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็เลิกกันจริงๆจังๆนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเพราะฉะนั้นนะคะคนมีคู่คนไม่ชัดเจนต้องระมัดระวังให้มากเลยนะใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นจังหวะนะคะที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยไพ่ The World มานะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เดินออกจากความสัมพันธ์จะเจอคนใครที่เลิกมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะบางคนเนี่ยเลิกแล้วเดินออกมาแล้วตอนนี้นะคะ กำลังจะเริ่มต้นใหม่กำลังจะได้พบใครบางคนใครที่คุยออนไลน์อยู่นะคะเนี่ยใครที่คุยออนไลน์อยู่กับคนต่างชาตินะมีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยเห็นไหมคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักถึงขั้นลงเอยเลยนะคะแต่อาจจะเป็นพ่อม่ายนะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอะนะคะนะ มีการเริ่มต้นใหม่นะอะไรที่มันกำลังจะจบมันก็จะจบนะคะส่วนคนโสดนะ คนโสดมองว่าตัวคุณอาจจะผ่านอะไรมาหรือเพิ่งเลิก นะคะเพิ่งมีประเด็นหรือไม่ก็เพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่อยากยุ่งไม่อยากลงลึกกับใครตอนนี้ก็คุยอย่างเดียวคุยเล่นนะคะ คุณอะคนโสดอะอยากจะมีความรักอยากจะเจอใครสักคนนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเจ็บ นะมันเจ็บอะมันเหมือนเพิ่งเลิกมาเลยนะคะมันก็เลยยังไม่อยากมีใครนะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเยอะแยะมันก็เหมือนมาคุยคุณแก้เหงาอะแต่คุณยังมีแผลอยู่นะคะมันเหมือนคุณยังมีแผลอยู่ในใจเพราะฉะนั้นคนโสดมองว่า คุณเองอาจจะไปมุ่งเรื่องงานนะคะไปโฟกัสในเรื่องของงานโดยเฉพาะอาจจะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะจะดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ คนโสดนะมีเกณฑ์จะเจอรักใหม่แต่ว่าหงมองว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมเพราะว่า ดูไพ่แล้วจาก7ถ้วยนะคะ8ถ้วยตรงนี้มันเหมือนคุณยังเจ็บคุณยังไม่อยากมีความรักนะคะคนโสดนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยมีเข้ามานะ มีเข้ามานะคะถามว่า เล่นได้ไหมหรือว่าซื้อเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้แต่ว่ามันพอเข้ามาแล้วเนี่ยรายจ่ายคุณมีรอเลยนะคะเข้ามาก็ต้องเอามาจ่ายอาจจะมีคนมีญาติมาขอความช่วยเหลือคุณก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะหรืออาจจะมีการซ่อมแซมนะมีซ่อมแซมบ้านนะคะซ่อมแซมบ้านหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยนะคะมีการซ่อมแซมบ้านหรือว่า ต้องไปช่วยนะ ช่วยคนที่เขาแบบเจ็บป่วยก็ได้นะคะเนี่ยอาจจะมีคนเจ็บป่วยแล้วก็คุณก็อาจจะต้องไปช่วยเขานะคะคนป่วยอ่ะอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเห็นแล้วทนไม่ได้ก็ต้องช่วยเพราะคุณก็เป็นคนที่ใจบุญพอสมควรนะคะมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะเนี่ยมีแผนซื้อเยอะมากเลยนะคะแบบว่าดูออนไลน์ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฉันสั่งเลยนะคะสั่ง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 อย่างเดียวเลยนะเงินมันก็เลยเข้ามาแล้วมันก็ออกนะคะค่าใช้จ่ายรออยู่นะคะเมษาค่าใช้จ่ายรออยู่ นะเข้ามาค่ะมีเสี่ยงโชคได้นะมีอัศวินนะคะมีอัศวินถือเหรียญนะเสี่ยงได้แต่ว่าได้เงินที่ได้เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเหลือไม่เยอะนะเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้หรือว่าซ่อมแซมรถก็ได้นะคะรถอาจจะเสียนะ เพราะฉะนั้นก็ถามเรื่องเงินนะก็มีเข้ามานะคะแต่ว่ารายจ่ายก็รออยู่นะ ทีนี้นะคะเรื่องของการเงินไปแล้วเรื่องของ สุขภาพนะสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังนะเดินทางนะคะก็ใส่หน้ากากนะฉีดสเปรย์มือนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนนะชาวกรกฎ นะคะขึ้นมาเตือนนะอาจจะเข้าออกโรงพยาบาลโดยเฉพาะนะคะตำแหน่งที่ตกก็คือเป็นตำแหน่งคุณแม่ นะตำแหน่งคุณแม่ขึ้นไพ่ Tower มีไพ่ Death นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังคุณแม่นิดนึงนะคะหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะเกิด เรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยหน่อยเดือนนี้ถ้าตัวคุณไม่เป็นอะไรนะคะก็ญาติหรือไม่ก็คนที่นะคะอย่างที่บอกก็คือญาติผู้หญิงที่เป็นฝ่ายแม่นะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ส่วนนะคะการทำบุญเสริมดวงนะคะสุขภาพเนี่ยหงมองว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินนะคะความดันสูงปรี๊ดนะคะความดันสูงปรี๊ดต้องระวังนิดนึงมาจากเรื่องของกินนะคะกินมันๆหรือว่ากินขนมอะไรต่างๆกินน้ำชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินได้นะคะกินได้หงก็กินนะวันละ2แก้ว <laughs> แต่ว่าก็มีนะคะมีช่วงจำกัดนะนะคะมันก็มาออกข้างๆนี้นะคะนะก็บอกตัวเองด้วยแหละว่าให้ระมัดระวังนะคะก็ไม่กินเยอะนะเพราะว่าความดันต้องระวังนิดหนึ่งนะคะสุขภาพ ทีนี้ ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญเสริมดวงทำอะไรดีทำอะไรแล้วส่งเสริมเรื่องการงานการเงินหรือว่าทำให้เราเนี่ย อาจจะ เรียกว่าจาก จะต้องพบเจออะไรที่มันหนักๆทำให้เราเบาขึ้นก็คือนะคะอาจจะเป็นการปล่อยปลานะคะปล่อยไปทางน้ำนะช่วยชีวิตสัตว์นะคะช่วยมาจากเพชฌฆาตนะคะเอาไปปล่อยปลาหรือบริจาคนะคะโลงศพบริจาคเลือดนะคะบริจาคให้กับโรงพยาบาลเป็นสาธารณกุศล นะคะหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้แล้วก็ นะคะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะแล้วก็ซ่อมแซมโบสถ์วิหารนะคะซ่อมแซมโบสถ์วิหารหรือไม่ก็ บูรณะนะคะบูรณะสิ่งก่อสร้างที่มันแบบ แบบพังอะไรอย่างเงี้ยนะซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะหรือไม่ก็สร้างห้องน้ำนะคะร่วมกับเขาอะไรแบบนี้ได้หมดนะเสริมดวงทำให้เราเนี่ยนะคะจะได้จากหนักเป็นเบานะคะจากหนักเป็นเบานะบุญเนี่ยช่วยได้นะคะเพราะว่าหงก็จะเปิดดูตัวเองล่วงหน้าเหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่ดีก็รีบเลยนะคะเพราะว่า ผ่านอะไรมาเยอะอ่ะ มันช่วยได้จริงๆนะคะมันบุญช่วยได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ ชาวกรกฎมีประมาณเท่านี้นะคะ เรื่องงานใช่ไหมลืมนะคะเรื่องงานนะดูเหมือนคุณกำลังจะออกจากงานนะเบื่อนะคะเบื่อแล้วแต่ว่าหงมองว่าที่คุณออกเนี่ยเพราะคุณได้งานแล้วหรือว่ามีที่หมายแล้วนะคะเพราะว่ามันเหมือนคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะที่ที่ดีด้วยแล้วก็อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคุณอาจจะได้เป็นงานเลขาเป็นผู้ช่วย coordinator นะคะหรือว่าคนที่ขายของออนไลน์นะคนขายของออนไลน์นะคะถ้าขายกับต่างประเทศขายทางออนไลน์ก็จะดีมากนะคะจะนำเงินมาให้คุณเยอะมากๆเลยนะสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะคะหรือขายพวกของกินออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะใครที่ออกจากงานแล้วลองมาทำเองเนี่ยขายพวกของกินนะดีเหมือนกันนะคะเนี่ยไพ่ออกค่อนข้างตรงนะเนี่ย มาขายออนไลน์แล้วมันจะปังนะคะเนี่ยมันจะปังมันจะดีอยู่นะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะในเรื่องของงานน่ะออกไปก็อย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนคุณกำลังจะจบ ออกมาเพราะว่าได้งานใหม่แล้วงานใหม่ที่ดีกว่านะส่วนใครที่เพิ่งออกมาก็ อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้คุณจะได้งานหรือว่าคุณจะได้ข่าวดีหรือว่า คุณสมัครเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะคะเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะอย่าท้อให้สมัครไว้หลายๆที่นะคะพอถึงจังหวะถึงโอกาสเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาแบบคุณไม่ทัน เหมือนกับไม่คาดฝันน่ะอยู่ดีๆเขาก็โทรมาตามคุณนะคะคิดว่าไม่ได้แต่มันก็ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะไพ่2ใบนี้ดีนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็สำหรับชาวกรกฎก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ